เลยจ้า
<laughs> เรามาถึงแล้วเนาะซึ่งเหนื่อยมากเลยก็เดี๋ยวนี้เป็นแม่น้ำแม่กลองเนาะเห็นเมื่อกี้เห็นป้ายบอกว่าถ้าไปฝั่งขวาเนี่ยอ่าไม่ไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ <laughs> ขอขอบคุณมากขายดีไหมครับ
ไม่ต้องไม่ต้องเยอะ ไอเนี่ยไหมครับ
หนาวมากเลยเช้านี้เนาะ ซึ่งจุดหมายแรกที่จะไปก็คือ วัด ลืม <laughs> อ่าระยะทางประมาณ เก้าจุดห้า กิโลเนาะประมาณ นี้วัดอะไรเกาะสารอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับซึ่งยังอยู่ในราชบุรีอยู่เนาะส่วนเย็นนี้เราจะไปนอนกันที่อำเภอดำเนินสะดวกระยะทางประมาณ สิบสอง กิโลว้าววันนี้ถือว่า ไม่เยอะมากนะพอเดินได้เรื่อยๆเมื่อวานนี้เท้าผมพองมากเลยมันเป็นตุ่มน้ำใสๆก็เลย เจาะให้น้ำมันออกไม่งั้นเดินไม่ไหวจริงๆมันรู้สึกเจ็บเพราะว่าผมใส่ถุงเท้าอ่ะมันเหมือนว่ามันเจ็บสีจนมันเป็นตุ่มพองเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ตอนนี้เจาะแล้วก็ยังพอที่จะเดินได้ไม่รู้ว่าตอนกลางวันมันจะ ใหญ่ขึ้นไหม อะไรเงี้ยเนาะแต่เป็นมาได้สองสามวันแล้วแหละก็เจาะเกือบทุกวันเลย <sighs> ก็เดี๋ยวเรา รอพี่โชคก่อนแล้วก็เดินทางออกจากวัด หัวป่าเนาะหลังวัดเนี่ยจะเป็นเขตของ จังหวัดสมุทรสงครามละแต่หน้าวัดจะอยู่ในส่วนของจังหวัดราชบุรีอยู่ อีกประมาณ วันนี้วันที่สิบสี่เนาะอีกประมาณสี่วันก็จะถึงองค์พระปฐมเจดีย์แล้วก็จะจบโครงการ อะไรอย่างนี้ รู้สึกใจหายเหมือนกันนะเพราะว่าทำไมรู้สึกจบเร็วเหลือเกินพอเราเดินไปแล้วเหมือนไฟมันติดอะ รู้สึกแบบเอออยากเดินต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเสียดายมากเลยไม่ได้มาเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่ง ด้วยเหตุผลบางประการ อ่ะนั้นตอนนี้เราเดินทางกันเลยแล้วกันพี่โชคน่าจะตามมา อ่าไม่ไม่ต้องเยอะนะครับ
ฮะ
ไม่ต้องเยอะนะครับ <laughs> ขอขอขอบคุณมากขายดีไหมครับ
ไม่ต้องไม่ต้องเยอะ ไอเนี่ยไหมครับ
ฮะ
เนี่ย
ขายดีไหมครับนี่
ขนขนมห่อเนี่ยครับ
อันนี้ข้าวต้มมัด
เออข้าวต้มมัด่
อา
เอาเอานี้ได้ไหมครับห่อเดียวพอ
อ๋อ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้เยอะไปครับ
ห่อเดียวพอนะค
จ้า
<laughs> เยอะไป
รับ
อ่าจ้า
ครับ
เพราะเดี๋ยวไม่มีที่ไว้อะ
อ๋อก็ไปฉันไปกินให้พระฉันได้เลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับนี่
อ่า โอ้ติดมาด้วยแล้วไม่บวชเลยอะ
<laughs> เอา
พอบวชแล้วอาจารย์บวชไม่ได้แกบอกว่าต้องไปบวชที่ถิ่นฐานเองถึงจะเดินได้
ใช
เดี๋ยว่ผมต้องต่อรถกลับสุราษฎร์อีก
เนาะโอ
ลำบากเลยเลยเดินยาวไปเลย
้
เมื่อสองสองเดือนที่แล้ว
อ๋อ
ใช่ บ้านผมอยู่บ้านโป่งนี่เองครับ
ฮะ
บ้านผมอยู่บ้านโป่งนี่เอง
เนอะ
ราชบุรีเดินกลับบ้าน
เดินกลับบ้าน
<laughs> ใช่ครับนั่งรถไฟเพื่อมาเดินกลับบ้าน
นี่
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับครับ
โอ้ได้บุญได้บุญจ้า
มามาสร้างบุญกับบ้าน
อ่า
จ้างบุญกลับบ้าน ดีแล้วล่ะ
ไอ้นี่พาตัดไม้เท้าไปให้พระที่นครปฐม
อ๋อ
พระแกอ้วนแกถือไม่ได้
อ่า
อ่ะไปตัดที่ไหนอะ
วัดอะไรเลย โจทย์ข้างเตีย
แถวประจวบอะครับจำชื่อวัดไม่ได้
อ๋อนี่เดินจากนู่นมาใช่ไหม
<laughs> ครับผมเริ่มจากทับสแก
พระ พระเดินตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวา
แต่ว่าพี่เขาสุราษฎร์
ผมเดินวันที่สิบสองธันวา
ใช่ครับพาเริ่มจากกระบี่อะครับ
เนี่ยนะ
ใช่ครับปากกระบี่ไปนครปฐม้
โอ
ใช่ครับ
คือไปรวมตัวนู่นกันหมดเลยใช่ไหม
อ่าลงที่ศรีสะเกษครับแล้วก็ไปเริ่มที่นั่น
อื
ใช่
มเดิน
ครับ
หนาวจ้า
หนาวมากนั้นเดี๋ยวขอลาก่อนนะครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้บุญจ้าจ้าจ้า
ระวังรถนะพี่
หนาวจังเลยจ้า
<laughs> ก็ เมื่อกี้นี้พี่เขาให้ <laughs> ขนมมากินเนาะพยายามขอไม่อยากได้เยอะเพราะว่าเกรงใจด้วยได้ขนมจากมา
ยายมาสานไม้แล้วเรา ได้ขนมจากมาด้วยได้ นี่มาด้วย
ใช่ก็เลยได้ขนมจากมาโหผมเซิงมากเลยเพิ่งตื่นแบบ
ไม่จะได้กินยาตอนเช้า
ยังไม่อาบน้ำเลยหนาวมาก
ต้องกินยาแล้วจ้า
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือแบบ หนาวจริงพี่โห
อย่าผมพูดได้ก็ผมไม่พูดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราเดินกันต่อ เก้าจุดห้า กิโลก็ถือว่าไม่ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปในตอนบ่ายอะโอเคอยู่ สิบสอง กิโลง่ายๆ
อยากได้เดทเลยจ้ะ
<laughs> ผมว่าไม่น่ามีแดดนะวันนี้
อยากเจอเดทอยากเจอเดท
<laughs> เดินมาถึงที่วัด เกาะ
ที่พักจะอยู่ฝั่งซ้ายเป็นส่วนมากนะครับ
กันเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเข้าไป
มีศาลาโล่งหลายหลัง
พักผ่อนร่างกายเราด้วยแล้วก็หากินอาหารเราค่อย
จะอยู่ฝั่งซ้ายเป็นส่วนมากที่พักจุดแรกอยู่ข้างศาลา
เจอกันอีกทีบ่ายสอง ออกเดินทางสู่วัดโคก
อยู่ข้างอาคารหลังที่หนึ่งนะครับจุดที่สองก็อยู่
อีกสิบสองกิโล ไปพักก่อน เนี่ยก่อนที่เราจะออกจาริกกันต่อเนาะ ซึ่งตอนนี้บ่ายสองแล้วผมมาสะดุดกับ จุดนี้นี่คือเตา ผมตอนแรกผมสงสัยมาว่าเตาเนี่ยคืออะไรเนาะ เพราะเมื่อวานเนี่ยที่เราเดินมาจากเพชรบุรีที่เข้ามาราชบุรีในส่วนของเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยผมก็เจอเตาลักษณะเนี้ยเหมือนกันในบ้านของผู้คน ทีนี้ผมก็ได้คุยกับพี่ที่เขาอยู่ที่วัดแห่งเนี้ยที่เขามาช่วยงานเนี่ยเขาบอกว่านี่คือเตาตาล เอาไว้ทำน้ำตาลสังขยาในช่วงเทศกาล ซึ่งที่เนี่ยก็จะเป็นเทศกาลลอยกระทง เฮ้ยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราต้องมาลองชิมแล้วนะ แล้วพี่เขาบอกว่าในแถบเนี้ยจะมีถ้าเป็นลาดลีจะมีอยู่สองวัดที่ยังเหลืออยู่ แล้วก็ฝั่งสมุทรสงครามก็จะมีสองวัด พี่เขาบอกว่ามีวัดปาโมดเนี่ยที่จะมีสองเตาอยู่ติดกันเลย ถ้าอยากเห็นต้องมาดูด้วยตัวเองในช่วงเทศกาลออกพรรษาของที่นั่นจะเห็นผู้คนมานั่งทำอ่าอาหารเขาเรียกขนมหวานได้ไหมเขาเรียกว่าขนมคล้ายๆขนมหวานเนาะก็ feel คล้ายๆข้าวกวนทิพย์อะไรเงี้ยเออผมรอดูก่อนว่าถ้ามีเวลาถ้ามีเวลาเดี๋ยวต้องมาลองชิมเนาะก็คือตัวนี้เขาเรียกว่าเตาตาล ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเดี๋ยวเรา เตรียมตัวออกจาริกกันเพราะว่าจะบ่ายสามแล้วเนาะจากวัดเกาะสารพระไปอีกวัดโคกหลวงนี่ก็ น่าจะประมาณสิบ สอง สิบสามโลหรือเปล่าไม่แน่ใจพรุ่งนี้เดินน้อยมากเพราะว่า ใกล้ถึงแล้วอะไรอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวเราเตรียมจาริกกันต่อเลยอ่าเมื่อกี้ผมก็มาเดินเล่นที่โบสถ์อายุสามร้อยกว่าปีเนาะข้างในจะมีพระเจ้าอ่าหลวงพ่อหลวงพ่อใหญ่อู่ทองนะ ซึ่งอายุสามร้อยกว่าปีแล้วผมก็มาเจอกับ อ่าโบราณสถานหนึ่ง
ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ
อยู่ตรงนี้สวยมากเลยครับแต่ว่าเสียดายเนาะก็คือไม่ได้มีการบูรณะ
มาผ่านมาเยอะ
เลยซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาเตรียม
รอได้ทนได้คอยได้
ออกจาริกกันแล้วตอนนี้ท่านก็กำลังเดินเตรียม
ถ้าเราจะไม่โกรธไม่เกลียดใคร
ขึ้นสะพานข้ามไปอีกฝั่งกันเดี๋ยวเราก็จะได้
แม้แต่ตัวเองก็ไม่โกรธ
เดินตามท่านด้วย
ผิดห้าหก จะให้อภัยชะไหนแค่ แถวเรียงหนึ่งนะครับแถวเรียงหนึ่ง ทุกคนก็อยากจะเป็นที่หนึ่งนะครับเป็นที่หนึ่งในใจเราดีกว่า
คุณแม่นะครับผมเป็นที่หนึ่งในใจผม
ไปด้วยสติสังวรนะครับไม่ปล่อยใจให้ไหลหลงไปตามอารมณ์ที่เห็นที่ได้ยิน กายสัมผัสความรู้สึกนึกคิด ไม่รู้ไม่ชี้นี่พูดจังเลย รู้ไม่จริงพูดมั่ว
ทีนี้เราไปชมศาลาริมน้ำโบราณของวัด เกาะสารพระมาก็หลังนี้จะเป็นหลังใหม่ เดี๋ยวเราออกเดินทางจาริกกันต่อระยะทางรอบบ่ายประมาณ สิบ กว่ากว่ากิโลผมจำไม่ได้แต่ไม่ได้เยอะมากละ ก็ยังเป็นในส่วนของจังหวัดราชบุรีอยู่เนาะ แต่ติดกับสมุทรสงครามเลยป่ะเดี๋ยวเราออกจาริกกันจะได้ไม่ เหนื่อยเกินไป ตอนที่ได้คุยกับพี่ที่อยู่วัด อ่าวัดเกาะครับเขาบอกว่า ให้ลองมาที่วัดปราโมทก็จะมี สองเตานะอันนี้คือพูดถึงเรื่องเตาที่ว่าทำเตาเตาตาลอะไรเงี้ยซึ่งจุดเนี้ยไปวัดปราโมทอีกแค่ ศูนย์จุดสองกิโลเองก็คืออยู่ข้างหน้าเรานี่เองนี่มีป้ายใบอยู่นี้นะคือไปทางนี้ก็จะถึงแล้วเป็นทาง ทางตันด้วยเหรอก็คือเป็นสิ้นสุดของวัดอ๋อไม่ใช่วัดอยู่ทางนี้ <laughs> ก็คือมีลูกศรบอกอยู่ว่าวัดให้มาทางนี้อีก ศูนย์จุดสอง กิโลเมตรเนาะอีกไม่ไกลวัดปราโมทน่าสนใจนะมีถึงสองเตาเนี่ย ก็เดี๋ยวไว้รอดูช่วงเทศกาลช่วงนั้นว่าผมว่างไหมถ้าว่างเดี๋ยวเราจะมาลองชิมขนม อะไรนะสังขยา อะไรมะสังขยามะพร้าวอะไรสักอย่างนี่แหละเอออยากลองชิมเหมือนกันนะอยากลองเห็น วิธีการทำกรรมวิถีแล้วก็ผู้คนที่มาร่วมทำขนมในช่วงเทศกาลเนี้ยว่าจะเป็นยังไงเนาะก็ เอาไว้เป็นเรื่องของอนาคต เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้เราเดินก่อนเพราะว่ายังไม่ถึงเลย สิบสองกิโลเมตร วันนี้อ่าใช่ป่าวะ <laughs> นี่เราเดินข้ามแม่น้ำแม่กลองแล้วเนี่ยไหลไปถึงบ้านผมเลยนะนี่เราเดินผ่านจังหวัดสมุทรสงครามก็คือเดินออกจากลาดลีมาเข้าสมุทรสงครามเพื่อที่จะไปราชบุรีต่อ <laughs> คือมันเป็นทางที่แบบ ค่อนข้างโอเคเลยนะเดินเหมาะกับการเดินไม่รถไม่ค่อยเยอะมาก อ่าโคตรเย็นเลยอ่ะข้ามแม่น้ำ ตรงนี้เป็นแม่น้ำแม่กลองเนาะเห็นเมื่อกี้เห็นป้ายบอกว่าพอไปฝั่งขวาเนี่ย จะเป็นอัมพวาแล้วเออน่าไปเที่ยวตลาดน้ำอัมพวา ผมยังไม่เคยไปเลยอะอยากไปหลายรอบแล้ว แต่บรรยากาศยามเย็นที่นี่ สวยมาก ระยะทางที่เราจะเดินไปนะเหลืออีกประมาณ หกกิโล ก็จะถึงวัดโคกหลวงลาดลีเนาะก็คือ เราข้ามไปก็น่าจะเป็นลาดลีแหละมั้งใช่ไหม ไม่แน่ใจอะแต่เมื่อกี้เนี่ยสมุทรสงคราม <laughs> แบบสวยมากนี่คือสะพานสมเด็จพระอมรินทร์ อยู่วันนี้มันเย็นมากเลยอะเพราะว่าแบบ อยู่บน แม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> เราจะนั่งเรือกลับบ้าน <laughs> ไม่ได้ไม่ได้อีกนิดเดียวเราจะถึงแล้วนี่ไปถึง ทางนั้นได้ต่อ ถึงแล้วครับวัดโคกหลวง ถึงตอนหนึ่งทุ่มยี่สิบสามเนาะ เหนื่อยมาก <laughs> เรามาถึงแล้วเนาะซึ่งเหนื่อยมากเลยก็เดี๋ยว ขอไปเคลียร์จัดการธุระส่วนตัวเรียบร้อยแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะฮะเพราะว่าไม่ไหวแล้วพรุ่งนี้เดินน้อยมาก ได้อยู่ไม่ถึง ไม่ถึงสิบห้าโลมั้งพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผม